รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแม็กกี้เจียรโรจน์หทัยพงศกุลกับรายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมรายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวแบบฟินฟินอินกับวิถีชุมชนผ่าน สิบห้า เส้นทางท่องเที่ยวทั่วไทยในทุกภูมิภาคครับ แล้ววันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาแอ่วดินแดนเมืองเหนือล้านนาเจ้า กับที่นี่ครับชุมชนบ้านลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าเป็นชุมชนของชาวไทยลื้อหรือว่าไตลื้อนั่นเองมีกิจกรรมสนุกๆรอคุณผู้ชมอยู่มากมายเลยทีเดียวไปเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับสร้อย
อยู่ดีกินหวานเจ้า
โอ้คำทักทายเหรอฮะ
คำทักทายค่ะ
ครับผมไปไปกันเลยไหม
ยังอย่าเพิ่งไปค่ะเราไหว้สาเสื้อบ้านก่อนค่ะ
สารเสื้อบ้านคือคือคืออะไรครับ
เสาหลักกลางใจบ้านค่ะ
น้องสร้อย อ๋อมีความเป็นมายังไงอะฮะ
ก็คือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะที่บอกว่าเราอพยพมาจากสิบสองปันนา
เสื้อบ้านเปรียบเหมือนเสาหลักเมืองของชุมชนบ้านลวงเหนือครับ มีจารึกข้อความบอกเล่าเรื่องราวในอดีต สมัยที่ชาวไตลื้ออพยพมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่นี่ เมื่อวันเสาร์ที่ สาม เมษายน พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือกว่า หกร้อย ปีมาแล้ว ทุกวันนี้ชาวไตลื้อบ้านลวงเหนือยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิม
เดี๋ยวเราไปทางนู้น
และผสมผสานกับวิถีชุมชนล้านนาได้อย่างลงตัวครับ
ค่ะนี่ก็คือพิธีการต้อนรับค่ะชื่อว่าอยู่ดีกินหวาน
เอออยู่ดีกินหวานเงี้ยเหรอคะอ๋อแล้วเราก็ต้องตอบว่าอะไรคะ
ค่ะ อยู่ดีกินหวาน
อยู่ดีกินหวานครับอ๋อ
ค่ะ
แล้วใบที่เขาถือนี่คือ
ใบโกศลค่ะคือความเชื่อให้แบบเจริญเจริญเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่ดีกินหวานครับอ๋อ
ชุดแต่งกายก็เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ ทั้งชายและหญิงชาวไตลื้อบ้านลวงเหนือ จะใส่เสื้อสีดำแดง ตัดเย็บแบบคล้ายๆกัน ที่ต่างกันคือผ้าโพกศีรษะของผู้ชายจะมีพู่หรือหงอน ส่วนผ้าสิ้นของหญิงชาวไตลื้อ เรียกว่าลายตาหมาควายหลวง จุดเด่นคือมีสีแดงอยู่ที่สะโพกครับ
ขอปันปอนหับ ตอนน้องปิ้นละอ่อนหืออยู่ดีมีสุข อายุวันโน สุขังปาลัง อยู่ดีกินหวานไปดีมาหลอด ไปปอดมางามก็ดีแล้วเนอ แต่แลเนอ แต่แลเนอ เอลาเฮยเอลาเฮยเซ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 
อืม
ยอยู่ดีมีสุขกันกูขู่กูคุณเนอ
อยู่ดีกินหวานเด้อฮะ
อยู่ดีกินหวานเนอ
อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
น้ำชาไทยลื้อค่ะ
ชาชัยรื้อ
ชาสมุนไพร
ชา
โอ้โหลอง
ไตลื้อ
ชาสมุนไพรไทยลื้อ
ดูนะครับ แล้วแล้วใบที่ลอยอยู่อย่างนี้คืออะไรครับ
ใบมะกรูดค่ะ
หอมชื่นใจเลยนะครับ
ชาสมุนไพรไตลื้อจะประกอบด้วยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด จะเอาต้นอ้อยทุบใส่ด้วยก็จะหวานนิดต้องทานคู่กับข้าวแตนงา
ข้าวแตน งาใจ
โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ใจไตลื้อ ทำพิเศษไว้ต้อนรับเฉพาะนักท่องเที่ยวไม่มีขาย
อืม อ๋
ค่ะแล้วก็อยากจะสื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ว่าเราทำต้อนรับท่านน่ะด้วยจากใจ
อ
ไหม
โอ้ แบบนี้เลยนะครับ
มาต่อมาต่อคือมาเอวฮอนเพเนอร์ มาลูกโป่งลูกไก่มา
โอ้ขึ้นมาเย็นมากเลยอ่ะ
แขกแก้วมาเยือนถึงเรือนชานน้องสร้อยพาหนุ่มแม็กกี้บุกขึ้นบนบ้านกันเลยล่ะครับ
เย็นมากๆ
ที่นี่จัดเป็นศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อบ้านใบบุญ
เย็นมาก
ตัวเรือนสร้างขึ้นตามแบบของชาวไตลื้อ จัดแสดงเครื่องเรือนและวิถีการดำเนินชีวิตเหมือนในอดีต
สูงเนี่ย
ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับของจริงกันครับ
อีแม่ก็มีหยังมาตอนฮับเนอสมัยก่อนเปิ้นกินหมากกันก็มีหมากมาตอนฮับ
ครับ ครับ ครับ
สมัยเดียวก็มีการนำตุนแต้มเดียว
กาน้ำ กาน้ำตุ่น
น้ำต้น
นำตุน
น้ำต้มอ๋อ
น้ำต้น
น้ำต้น
น้ำต้นน้ำต้นอ่า
คนโท
น้ำต้นคนโท
น้ำต้น คนโท
ไอไอลองยุพอยินก่อ
โอ้เย็นจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม
สมัยก่อนนี่นะ
เย็นน่ะเย็นจริงๆครับ
มีน้ำแข็งมีตู้เย็นเปิ้นก็เลยปั่นเอาดินเหนียวมาปั่นปิ้นน้ำตุน
ครับเย็นมากอ่ะเย็นจริงๆนะ
ลองจิ้มเนาะ
เป็นภูมิปัญญาของชุมชนชาวไทยลื้อหรือว่าทุกๆคนเลยที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะ
น้ำต้น
น้ำต้น
น้ำน้ำต้นน้ำต้น
น้ำต้นน้ำหม้อ
เย็นจริงครับ
ลักษณะของเฮือนไตลื้อเนี่ยมันจะมีสองจั่ว
จั่วก็คือสามเหลี่ยม
จั่วนี้นะจั่วที่หนึ่งจั่วที่สองจั่วนี้จะเป็นเรือนนอนอีกจั่วจะเป็นเรือนไฟเดี๋ยวเราไปดู
อ๋อ อ่าฮะ ใช่ครับคุณผู้ชมดูนะฮะจะเป็นจั่วตรงนี้อีกหนึ่งจั่วจั่วหนึ่งคือเรือนนอนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอันนี้เรือนนอน
อีกตัวคือเรือนไฟ
อีกจั่วนี้คือเรือนไฟ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพี่แม่เปิดประตูเข้าไปเรือนนอนเลย
เรียกพี่แม็กเลยครับ เดี๋ยวเปิดประตูเข้าดูนะ
พี่แม่ของน้องซ่อน
ป้าปุกพาบุกถึงห้องนอนกันเลยทีเดียว
มีคนตอบมานี่
งานนี้หนุ่มแม็กกี้จะเข้าไปเจออะไรบ้าง ตามไปดูกันนะครับ
กุ๊กกิ๊กบ้า
ว้าว
อยู่ดีกินหวานเนอะ
อยู่ที่คุณหวานเจ้าตกใจหมดเลยอะ
ไปไปตักน้ำมาไอ
ผมว่าต่อสายยางขึ้นมาดีกว่าแม่